อืมตัวนึง โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับผม รันวิถีพาสุขวันนี้ก็ พาทุกคนมา ลงทะเลหาหอยแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หอยเริ่มลงตอนเอ้ยไม่ใช่หอยทะเลน้ำเริ่มลงตอนเช้าแล้วนะครับพอน้ำลงตอนเช้านี้ ก็ เราก็ต้องมาหาหอยแต่เช้านิดนึงนะครับผมเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับที่ชายหาดกระทิงลายนะครับ แต่ว่าอุ๊ย อุ๊ย ได้หอยอุ้ยไหน ได้หอยบิดหนึ่งตัวนะครับทุกคนเดินอุ้ย นี่ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลยนะครับผม ตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็ น้ำจะลงตอนเช้าหน่อยนะครับเราก็รีบมานะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมวันนี้ผมก็พาทุกคนมาลงที่ จะไปลงตรงใต้สะพานที่เดิมนะครับแต่ว่าจอดรถไว้ตรงที่ข้างคาเฟ่เดอะบีชนะครับผม อันนี้เป็นหอยที่เราได้ตัวแรกนะครับเป็นหอย กระปุกนี้นะครับผม แต่บริเวณนี้รู้สึกว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมวันนี้วันอาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ อาจจะต้องแบบคิดว่ามันน่าจะ ห่างหน่อยนะครับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนค่อยๆหาไปนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ได้อยู่นะครับแต่ตัวถ้าตัวเล็กไม่เอานะครับทุกคน นี่นะครับอีกหนึ่งตัว นี่อีกตัวหนึ่งทุกคนตัวเริ่มเลยนะครับ ตัวเริ่มเลยนะ นี่นะครับทุกคน อืม นี่นะครับสองตัวโตๆเลยครับทุกคน อุ้ยตัวใหญ่มาก เราเจอหอยอันนี้อีกแล้วนะทุกคนแต่ว่า เขาตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวนะครับผมปล่อยลงไปนะครับไม่เอา อู้ได้ตัวนี้มาแทนนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับตรงนี้เราเดินมาจากโซนเมื่อกี้ละ เพราะว่าเมื่อกี้หมดไปแล้วนะครับบริเวณนั้น ใกล้ๆกันมีร่องรอยคนมาหาก่อนหน้านี้แล้วนะครับโอ้ตัวเริ่มเลยตัวนี้ อืมตัวนึง โอ้โหตัวเริ่มเลยทุกคน ที่วันอาทิตย์นะครับ น้ำลงตอนเช้าๆนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยใครอยากมาหาวันอาทิตย์นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะมากๆเลยนะครับมีคนมาหาเยอะ มากๆเลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม อืม โอ้นี่ตัวเริ่มเลยทุกคน ตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มเลยครับ อันนี้พี่ๆเขาก็ไปหาเหมือนกันครับผมเนี่ย อืม โอ้คุณลุงหาเขี่ยปูคุณลุงได้ปูตัวเบ้อเริ่มเลยครับ นี่ตัวหนึ่งเราจะเอามากองไว้ตรง อ่ะไม่เอาใส่ถังเลยดีกว่า <laughs> ทุกคน นี่นะครับ สามตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคน อืม นี่ครับหนึ่งตัว ตัวเบ้อเริ่มเลยนะทุกคนโซนนี้ <laughs> ทุกคนผมเขี่ยจนคราดหักแล้วเนี่ยครับผมต้องได้ซื้อคราดใหม่ละ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มจะขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วนะครับน้ำก็จะขึ้นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผมถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับผมน้ำก็จะขึ้นแล้วแล้วก็จะหาหอยไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ได้มาพอสมควรแล้วแหละทุกคน ก็ หิวข้าวแล้วยังไม่ได้ทานข้าวตอนเช้าเลยเดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องรันวิถีพาสุขด้วยนะครับ